สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ ยี่สิบสาม เดือนห้า ปี หกแปด นะครับผม เมื่อวานนี้เข้าเป็นฮานอยพิเศษนะ พิเศษ เก้าสิบสอง ตรงๆ แล้วก็เข้าเป็นปกติ ศูนย์ ศูนย์เก้า นะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ นะ นะเมื่อเมื่อวานนี้นะเข้าสองฮานอย สองฮานอยเนาะ นะมาตามกันต่อนะครับ มาเริ่มจาก หวยฮานอยแรกฮานอยกาซาด นะวันนี้ก็ได้สี่กับสามนะครับ ก็จะมี ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็สามเก้า ตัวกันนะครับก็จะมี สี่แปด สามแปด สี่เจ็ด แล้วก็สี่สอง สี่นะ เอ่อผมคิดว่าสี่นะ ตัวเน้นก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เก้า แล้วก็สามศูนย์ ฮานอยแรกนะครับ ฮานอยกาซาดนะจบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยพิเศษ วันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละทุกคนนะ เด่นเหมือนกันเลยนี่แหละห้ากับแปด วันนี้ได้ห้ากับแปดนะครับ ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า แปดหนึ่งแปดสองแล้วก็แปดเก้านะครับกันห้าสาม แปดสาม ห้าศูนย์มา ห้าสี่ ห้ามา ตัวฟันนะครับเป็นเลขห้ามาตัวเน้นก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าสองห้าเก้าแล้วก็แปดสอง สองจะเหลือมาอีกไหมสองเนี่ย เมื่อวานเก้าสองเนาะวันนี้จะแปดสองไหม ออกมาแปดสองไหมหรือว่าห้าสอง ฮานอยนะครับพิเศษ ฮานอยพิเศษนะจบไปแล้ว ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกติ นี่แหละแปดกับห้านี่แหละ แปดกับห้านะครับก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก ห้าหนึ่งห้าสามตามด้วยห้าหกกันนะครับแปดเจ็ด ห้าเจ็ด แปดสี่นะ แปดเก้า เน้นเน้นที่แปดนะ ปกติเน้นที่แปด ตัวเน้นนะครับแปดหนึ่ง แปดสามแปดหก แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับผม แปดหนึ่งแปดสามแปดหกห้าหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะนะครับสำหรับปกติก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น ฮานอย วี ไอ พี นะครับผม นี่แหละห้ากับแปดนะสามน้อยวันนี้ แน่นอนมีมาแน่นอนห้ากับแปด ก็จะมี อ่ะพี่ๆอย่าลืมจับเม็ดเดียวไปด้วยนะคือผมให้ห้ากับแปดนะก็จับห้าแปดไว้ด้วยนะสามน้อยนะ อย่าลืมนะครับผมนะ ไม่แน่นะให้ห้ากับแปดออกมาห้าแปดนะ ห้าสองห้าสาม ห้าศูนย์ แปดสองแปดสามแล้วก็แปดศูนย์ ตัวกันนะครับ ห้าสี่ แปดสี่ ห้าเก้านะครับแล้วก็แปดเก้า อ่ะน้อยนี้ฟันห้าเนาะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี ห้าสองห้าสามห้าศูนย์แล้วก็แปดสอง ฮานอยสูตรแยกนอยวันนี้ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ก็จะมีเลขห้า เลขแปดแล้วก็เลขหนึ่ง นะห้าแปดหนึ่งนะครับพี่พี่ท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว เอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขห้าเลขแปดเลขหนึ่งได้เลยนะ ห้าแปดหนึ่ง เก้าไม่รู้ว่าหนึ่งดี เอาเก้าดีกว่าเอาเก้าดีกว่าห้าแปดเก้านะครับผม นะห้าแปดเก้านะ ห้าแปดเก้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ